อ๋อ
ไม่เดี๋ยวผมช่วยดูได้อยู่พี่ช่วยเขาเหอะงั้นเราก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะคุ้มค่ากับการเดินทางครับ ว้าวโอ้สวยแล้วแสงสวยเลยที่นี่ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเพื่อนๆแต่ละคนก็ น่าจะอิ่มมากฝีมือการทำกับข้าว นี่
แกทำลงมาแล้วเขาจ้าจ้า
อ้าวสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family นะครับตื่นกันแล้วยังเนาะ ตื่นแล้วยังยาย ตี 5กว่านะยายสวัสดีครับยาย
จ้าสวัสดีจ้า <laughs> ตื่นแล้ว
ฮะ
ยายตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ครึ่งนู่น
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดา
ว่าออกมานั่งวัดเบิร์น อากาศอยู่ข้างนอก
ยายตื่นตี 4:30โอ้เป็นยังไงเนาะสาวๆเฮ้ย
อากาศ
รถมาแล้วครับเตรียมตัวนะพวกคุณตื่น เร็วๆ
ไปเที่ยวไม่ได้
ไปดูภูชี้ดาวมันเป็นยังไงเร็วๆ
<laughs> แม่สิคิดเอาดอกว่าสี่ดาวเรียงใดเคยสี่ร้อยเที่ยวอยู่
ฮะ
ฮะเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good morning
วันนี้ โอ้ย
ลุงเด่นนี้มันตี 5แล้วเหรอ
มันก็เร็วแท้เตียค่ะ
เหมือนยังไม่ได้นอนเลยอะ
กำลังนอน
ก็บอกให้นอนนอนไม่นอนกัน ลุงเด่นสลบไปก่อนคนอื่นครับเมื่อคืนนี้
นอนยังน้ำกลนเลยเด้
ไปรถมาแล้วรถมาแล้วครับเร็วๆนะเร็วๆเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมของกันนะครับ
อย่าขอกันเปลี่ยนส่งกันนะ
เร็วๆพระอาทิตย์จะไม่สวยต้องตื่นเช้าๆหน่อย เดี๋ยวที่พี่เตรียมของแป๊บนึงนะ ไอ้นู่นหน้าสดอะไรนี้
นี่นะ
เอาน้ำในเด้อ
แบบตายเลยกำลังนอน
พ่อแม่ได้หมึกดาถอดดาจำได้อยู่ว่าดาถอดดาถอดถอดผ้าใบอยู่
อันอีดาอะไรหายนะ
รองเท้าค่ะ
<laughs> ตี 5เตอ
ได้ไปน้ำมูปะเนาะ
ตี 5รองเท้าจิงดาหายครับพี่น้อง
มันเอาไปเป็นคู่เลยนะ
เร็วๆใส่รองเท้าแตะก็ได้ไปเถอะ
บ้าบัว
<laughs> ยายพร้อมยัง ยายพร้อมแล้วไปขึ้นรถเลย
แต่ว่ากองคุณดิ
เร็วเร็วเร็ว
เอาผ้าห่มไปด้วยไปให้เขาด้วย
จะถอดไว้ข้างๆสิล่ะมันขึ้นนี่นะ
อ๋อ พี่น้อง อ๋อ Good morning
Good morning ค่ะ
morning พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ยิงดาไม่เอามือถือใส่ในรองเท้าไว้ ยิงดาไม่เอามือถือใส่ในรองเท้าไว้
รองเท้าก็โทรหาไม่เจอนะลุงเด่น
รองเท้าก็เลยหายครับพี่น้อง ไป เอาไม่ไปเหรอ
ค่ะ ปองคุณไม่ไป เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะชี้อยู่เดี๋ยว
แล้วไปสายละ บอกคุณไม่ไปครับพี่น้อง
บ๊ายบายชี้ดาวเผื่อด้วยนะ
อ้าวเธอไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
โอ้ยเสียด
ไม่รู้ใครจะอิจฉาใครตอนนี้ครับเวลา
ไม่รู้ใครจะอิจฉาใครคะ
ไม่รู้ว่าใครจะอิจฉาใครนะพี่น้อง
หมวกก็จะหล่นด้วยก็ต้องถอด
เพราะว่า
ถึงไหมสิ
หมวกก็จะหล่น
ไม่รู้ใครจะ <laughs> เป็นยังไงยาย
แม้ตี
สนุกดี
5บ้านเขามันมืดกว่าบ้านเรา
เจอกัน
ฮะ
มากเลยนะลุงเด่น
เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเจอแล้วอ่ะ เอามือถือใส่แล้วเหรอ
เอาใส่แล้ว ตี 5บ้านเขา
อยากจะพายายไปเที่ยวแหละก็ พอคุณเขาไม่ไปพอคุณ
โอ้ยอากาศเย็น
บางคนบอกว่าไปชี้ดาวทิพย์
หนาว
ชี้ดาวที่ <laughs> โอ้ไปแล้วพี่น้อง
เอ้ย เก่งอย่างนี้มาหากินว่า เรามาเที่ยวเราต้องสนุก
ขับรถมาแป๊บเดียวมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับพี่น้องมีรถตู้ซึ่งเป็น FC โรงเรียนเองนะครับขึ้นมาติดอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
โอ้ยมีรถตู้ด้วย
มันถอดสั้นไปบ้านเนี่ย
รถตู้ขึ้นไม่ได้เลยนะครับผมขอโทษพี่ว่าจะกลับตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ครับพี่ผมวันนี้ผมติดตรงนี้ช่วยผมดันหน่อยได้ไหมครับ ถอยหลังนิดเดียวครับพี่
ไปช่วยกันดันนะไป
ไป เออ ถอย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวช่วยครับพี่เดี๋ยวช่วยครับ
เราไปจอดข้างนอกก่อนไหมคะ
รถตู้ติดไป
เราจอดตรงนี้ก่อนได้ไหมถอยเข้าบ้าน
ยายลงได้ไหมยาย
เดี๋ยวยายอย่าเพิ่งยายอย่าเพิ่งลงให้เขาจอดในบ้านนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยเปิดประตูให้เดี๋ยว รถตู้เขาติดพี่น้อง
ได้ก่อน บอนี่จอดเข้าบ้านนี้เขาจอดบ้านนี้ อ๋อ
ไม่เดี๋ยวผมช่วยดูได้อยู่พี่ช่วยเขาเหอะงั้นเราก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะ
ค่ะ ที่เราจอดถอยบ้านนี้ก่อน
ดันเอาคนดันช่วยได้ไหม
เพราะว่าเขา
มัน ไม่ต้องช่วยอย่างเดียวมันต้องช่วยกันดูด้วยงั้นรถเขาจะคลื่นไง
ครับ ถ้ามันวนนี้ได้ก็ได้แล้วครับ ครับผมครับ
ไปเดี๋ยวช่วยเขาหน่อยรถตู้
ยายอย่าเพิ่งลง
เขามากลับรถตรงนี้แล้วก็รถตู้มันติดครับตรงนี้พี่น้องก็เลยอาจต้องช่วยเขา
พี่ให้เขาจอดตรงนี้ เราจอดเข้าบ้านหลังนี้ได้
ไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่านะครับแต่
ถึงเราไม่ช่วยก็ไปไม่
ถึงเราไม่ช่วยก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า
ไม่ได้มันขวาง
รถเขาขวางทางอยู่นะครับตีห้ากว่าไป
ของเขาเป็นสปอยเลอร์ต่ำเนาะ
ได้แล้วนี่ ได้แล้วนี่พี่เข้านี่เลย ถอยอีกกันถอยอีกได้ โอเค ได้พอแล้วรถตู้มาเลย
โอเคมาเลย
รถตู้มาเลยครับมาเลย มาเลยครับมาเลยครับ
อ้าวมีรถยนต์มาคันนึง
เดี๋ยว โอเคมาขึ้นมาเลยมาเลย แล้ว
ขอบคุณครับ
ครับพี่ไม่ขึ้นแล้วเหรอไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยว
โอเค
ลงไปจอดข้างล่างแล้วมีรถกันน่ะรับส่งเลย
มันมีรถรับส่งพี่มันมีรถรับส่งอยู่
ลูกเรียนนะครับนี่
แม่นไหมครับ
อ๋อ
สวัสดีครับไอ้
ครับผม ผมอยู่ ดอยหลวงไม่โชคชัยครับ
อ๋อ
ขวางครับ
อ๋อคนตกคนดอยหลวงเนาะ
ครับผม
ครับ ไปเดี๋ยวขึ้นก่อน
ยายปิดประตูหลังดีเด้อ
แล้ววันนะครับพี่
ไอ้มาพักมาได้บอกขึ้นกันครับ เดี๋ยว
ไปแล้ว เลยยังขึ้นเลย
โอเคไอ้ไปเลย
มันไม่ช่วยมันก็จุนแหละ
บ่รถเขามันนั่นโหลดสปอยเลอร์ต่ำ
โอ้ยรถคนชอบเที่ยวนะ รถตู้คนชอบเที่ยว
ยิ้ม บางคนมันถ้าเด็กตื่นอยู่
ทางขึ้นภูชี้ดาวต้องมีความลาดชันสูงนะครับต้องใช้รถ 4 wheel drive นะครับแล้วก็ต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษลุงเด่นนี่ไปกลางคืนนี้ถ้าขึ้นไปเองคงจะไม่ไหวจริงครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
อ๋อคนชินทางนี้แล้ว
ไปเอ้ยปุยยาเอ้ยพาลูกพาหลานไป
มาโดดสนามเส้นทาง
โอ้ โห
ว่าวันเก็บโทรศัพท์ไว้ดีๆแล้ว
รถตู้มันมาบ่ได้อีหลีแล้วมันไม่ใช่หนทางแล้วยายเอ้ย
เองสิมาได้เนาะ
มันมีกล้วยด่างไหมเนาะลุงเด่นเราจะเจอไหม
ฮะ ดาจะหากล้วยด่างอยู่นะครับ
บอก
ประสบการณ์ถ้ามาเที่ยวภูชี้ดาวครั้งแรกนะครับก็จะมีทางลาดชันขึ้นไปก็ต้องใช้รถ 4 wheel แล้วก็มีความชำนาญบางส่วนนะครับก็จะมีแบบโค้งหักศอกนะครับก็รถต้องไปเกาะข้างหน้าครับแต่ว่า มันเป็นชันมากนะครับแต่ว่ามันก็สนุกมากแล้วก็ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นแบบไงเดี๋ยวตามลุงเด่นไปดูความสวยงามของภูชี้ดาวที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เอาอยู่
เออ
โอ้ย โอ้ย
นี่เหรอ
โอ้ย
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
หัวใจเนาะ โอ้ยปวดหลัง
เดี๋ยวต้องเดินขึ้นอีกกิโลหนึ่ง2 โล
โอ้ย
ยายครบใช่ไหมยาย32ประการ ฮะ
ยอดเลย
ฮะ
ข้าวไม่ใช่
ลุ้นอยากหนักเลย
ฮะ อ๋อหญิงดาเป็นอะไรเนี่ย ไปไป รีบไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน อยากได้รถเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องอะไรพี่นี่เครื่อง EFI ไหมครับ เดี๋ยวเข้ามาเร็ว ปาดโทษ
ตั้งแต่ เข้าโควิดเลยตั้งแต่เกียร์สองลงมาถึงนี่นะ
อ๋อเกียร์สองอย่างเดียว ไป
โอ้ย
รถตู้มาก็ เละเลยแหละถ้ารถตู้ขึ้นมานี่ สเกิร์ตนี่ไม่ต้องพูดถึงเปลี่ยนกันชนหน้าอาจจะได้อยู่
เลยแหละทั้งหนาเนี่ยออกหมดเลยล่ะรถตู้
แค่ วงสวิงนี่ก็ไม่เหลือแล้ว
โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวเราต้องค่อยๆย่างเพราะว่ากล้ามเนื้อเข้าบ่ทันน่ะนี่
เรามา ขอค่อยเดินไม่ได้ทำไมเลย
มันไม่หนาวเลยนะ เราจะรีบไม่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อเข้าบ่เคยไง
ไปแล้วพี่น้อง
กล้ามเนื้อว่ามันสาม
ต้องเดินเหมือนคล้ายๆกับลักษณะของไปภูชีฟ้าครับ นี่ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นต้อง ขนาดนี้เลยนะลื่นด้วยนะครับตอนนี้
โอ้ยตายตายตาย
ทางเดินก็พอใช้ได้เหมือนกันครับพี่น้อง อุ้ยสูงมากครับ โอ้ และแล้วที่เราเดินทางมาก็ มาถึงนะครับพี่น้องดู สวยมากโอ้ยสวยอ่ะ ป้าโถ ยังไม่ถึงจุด สูงสุดนะครับ จุดสูงสุด สวยจริง ภูชีดาวจังหวัดเชียงรายครับ นึกว่าอยู่ในทะเล นี่ครับ นี่ ดูภู พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นฝั่งนู้นครับพี่น้อง ว้าว Amazing สวย โอ้ยสวยครับ วันนี้ลุงเด่นเป็นคนแรก ที่ได้ขึ้นภูชีดาวนะครับวันนี้เลยนะครับ Wow Amazing มุงแมสนี่ต้องถอดแล้วครับเพราะว่า เราเดินขึ้นดอยมานี่มันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันสูงมาก แต่คุ้มค่ากับการเดินทางครับ โอ้โหสวยหมด360องศาเลย โอ้ย ใช่ว่าจะสวยในฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยครับ โอ้ ยายไปไหมเนาะยาย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพอดีครับ โอ้ให้ดูแบบ360องศา ใครยังไม่เคยมาเที่ยวก็ มีโอกาสลองหาเวลามาเที่ยวได้นะครับ ไม่มีคนมาเที่ยวเลยครับช่วงนี้ โอ้ จะโผล่แล้วครับพระอาทิตย์ สวยมาก ว้าว โอ้โห สุดแล้วครับ ปาโท Amazing โอ้ น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะสุดเขตประเทศไทย เหมือนกับที่ภูชี้ฟ้าเนาะ ครับ โอ้สวยอ่ะ สุดเขตแล้วพี่น้อง ดู ปาโท ตรงนู้นภูชี้ฟ้าครับ อ๋อนี่ประเทศลาวแล้วครับ พูดนู่นคือจะงอยของภูชี้ฟ้าครับ ที่ผมยืนอยู่จุดนี้คือภูชี้ดาวนะครับถ้าลงไปข้างล่างนี่ก็น่าจะเป็นเขตของประเทศสปป.ลาวครับ น้ำโขงก็จะอยู่ฝั่งนู้น นะครับ เมื่อก่อนนี้เขาแบ่งเขตน้ำประเทศด้วยน้ำโขงนะถ้ามาจากฝั่งอำเภอเชียงแสนน้ำโขงกั้นประเทศแต่ถ้ามาถึงจุดนี้คือ ภูเขาตรงนี้ครับ ลงไปข้างล่างนี่มีหมู่บ้านคนนะครับเพราะว่าผมรู้จักคนที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเขามาทำงานที่นี่เขามาทำงานที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเมื่อก่อนนะ ก็ น่าจะขึ้นกับแขวงบ่อแก้วครับมีหมู่บ้านคนอยู่ฝั่งนี้แล้วต้องข้ามน้ำโขงอีกถึงจะไปประเทศลาวแต่เขาก็เป็นคนประเทศสปป.ลาวเหมือนกัน นี่ครับนี่ก็น่าจะเป็นประเทศลาวแล้วครับ นี่คือ ไร่สวนของคนลาวครับ แต่ว่าวิวพี่น้องเอ้ย ครั้งหนึ่งต้องหาโอกาสมาให้ได้ครับ สวยสวยไปอีกแบบหนึ่งกับภูชี้ฟ้านะครับ พระอาทิตย์กำลังอยู่นู่นนะครับสวยมาก วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวลุงเด่นมาคนเดียว หมายถึงว่าอยู่บนนี่คนเดียวครับปกติที่นี่จะเป็น คนจะยืนเป็นแถวนะครับถ้าฤดูการท่องเที่ยวเนาะ สวยมาก Amazing ครับ สดชื่นที่สุดแล้วครับ ป้าเธอ สวย เรารอ ชมพระอาทิตย์ด้วยกันนะครับ พระอาทิตย์ตอนนี้น่าจะขึ้นมาแล้วแต่อาจจะโดน เมฆหมอกบดบังนะครับ ก็เลยได้เห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง เสียงผมอาจจะสั่นเครือนิดหน่อย นี่ รถเราจอดอยู่ตรงนู้น นะครับ เราต้องเดินเท้าขึ้นมาครับแล้วก็ ที่เราพักก็น่าจะอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ โอ้สวยครับ คุ้มค่ากับการเดินทางมาครับนี่ ยาย
ไหวไหว
ฮะ
แต่ก็เหนื่อยมากลุงเด่น เฮ้ย
<laughs> โอ้แต่ว่าคุ้มเดินขึ้นมาแล้วมันคุ้มค่ายายเห็นไหม
โอ้แต่คุ้ม เนาะสวยเลย
ดูครับ เหมือนมันเหมือนทะเลยายเนาะเหมือนกับมีทะเลแล้วมีเกาะอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ยสวยดีภูชีดาวเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ นี่ก็ คุณยายไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปให้ยายไปเดินไปหน่อย ถ่ายรูปตรงนั้นสวย
ตรงไหน
สุดประเทศแล้วนะยาย นี่คือประเทศสปป.ลาวนะ
ไหน
นี่
นี่ก็ที่เขาอันกั้นนั่นแม่นบ่
ก็ดูป่าไม้ของเขาดิยังอุดมสมบูรณ์อยู่เห็นไหม ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะ อ่ะ มาถึงแล้วภูชีดาวนี่ โอเคถ่ายรูปให้ละอันหนึ่งสองสามโอ้สุดยอด เป็นยังไงน้องพิมพ์
คุ้มค่ามากค่ะคุ้มค่า
คุ้มค่าไหม ถ่ายไหมถ่ายรูปไหมจะถ่ายยืนกับยาทันนะ
เอา
ถ่ายคู่แล้วเดียวถ่ายเดียว โอเค มาถึงแล้วนะครับภูชีดาวหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะโอเคเอายายออกมาเดี๋ยวให้น้องพิมพ์ถ่ายเดียว
เห็นผู้สื่อข่าว
โอเคหนึ่งสองแชะหนึ่งสองโอเคอู้สวยมากเลย ปกติมันจะมีนักท่องเที่ยวเยอะไงตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวก็
ดีดี
สบายเลย หนาวไหมยาย
อากาศพอดีเลย เดิน
มันอาจจะเย็นแต่ว่าเราอาจจะร้อนจากการเราที่เราเดินมา
ขึ้นดอยมากแต่ว่า ถ้าอยู่อีกสักชั่วโมงนี่อาจจะหนาวลุงเด่นแต่ตอนนี้
เพราะว่า เรา
พอดีเลย
ครับ สวยมากพี่น้อง
สำหรับกับเฮาเดินขึ้นมา
ครับ
เดี๋ยวนี้
นึกว่ายายจะขึ้นมาไม่ไหวนะผมก็ลูกเด่นก็พักเป็นจุดๆไป
ก็พัก แต่ว่าตอนแรกนี่เกือบจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าร่างกายบ่เท่าบ่เคยเดินขึ้นดอยไหม มันปวดมาหมดนี่เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
โอเคละเฟรชละ เอาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยก็ บรรยากาศดีๆครับ สวยๆ
โอ้ยสวย โอ้
คุ้มค่าอยู่เด้อ
ค่ะคุณค่ะ
ลื่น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  ว้าวโอ้สวยแล้วแสงสวยเลยทีนี้ แสงสวยเลย ไปโอ้สวยครับนี่
ว่าแม่นดอยนี่สิ
โอ้ย
ออกข้าวก็จะเลิกขึ้นมา
ขาอ่อน
จะทำอะไรมานะกัน ยิงดาสวยไหมมาดูนี่ก่อนเขาบนนี้สวย ตับไตไส้พุงยังดีนะ
เหลือไหม อันนี้คืออะไรอ่ะลุงเด่นอุ้ย
มันก็ขึ้นมาได้อยู่แต่ว่า
อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยทำไมมันดิ้นนี้เนาะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยตัวยังล่ะ
อะไรล่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
มึงบ้งอยู่ตีนไอ้เด่นน่ะบักหลายมึง
เฮ้ย เต็มอยู่
ตัวอะไรไม่รู้เหยียบไปเหยียบมาอยู่เนี่ย
คืออย่าง
โอ้ย ครับพี่น้องลุงเด่นขอตัวลงไปแล้วครับ รู้สึก สวยงามกว่าธรรมชาติแต่ว่า อยากไปพักผ่อนนะครับบรรยากาศดีโอ้สวยครับก็นักท่องเที่ยวมีไม่เยอะนะครับมีป่าปลายเนาะ วิวดีวิวธรรมชาติสวยครับไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างต่อมีอะไรให้เราได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับ ยังไงยาย
ยายแข็งแรงอยู่ลุงเด่นไปต่อได้อยู่
สู้ได้อยู่ ปีนดอยได้อยู่
หายใจไม่ออกกันแล้ว
ลุงเด่นจะจับที่ไหนอีกบอกได้ยายสู้
Amazing อยู่
ปีน
สวยเนาะ
สวย
เห็นวิวสปป.ลาวสวยๆ ไปเดี๋ยวก็กลับไปแคมป์เรา
อยู่ลุงเด่น
ครับ
คุ้มค่าอยู่ไปสุดดอยไป
เห็นอยู่เนาะยายเนาะงามอยู่เนาะอากาศก็เย็นดี
ไปตรงจุดมันก็คุ้มค่าอยู่
ยายขึ้นไปถึงได้ก็โอเคแล้ว
ปีหน้ามาอีกวะ
ฮะ
ทดสอบสมรรถภาพ
ปีหน้ามาอยู่บ่
กับผ้ากันผ้ามากับจิมา
อ๋อ
ว่าจะยังขึ้นดอยได้อยู่ไหม
ไปผู้อื่นว่าซั่น
ไปพี่น้องเดินทางกันครับ
แต่ผู้ใดถ้ามาซ้อมจักสองรอบนี่สงสัยสิหุ่นนี่
firm ไหมเนาะยายเนาะ firm ไหมเนาะ ขาลงมาก็ สวยงามเหมือนเดิมนะครับต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ สวยๆครับก็ สดชื่นครับ fresh เย็นสบายอากาศดีถนนก็ ตอนขากลับก็ได้อีกบรรยากาศนะครับได้เห็นพอลงมาตอนกลางวันนะครับ สดชื่นดีป่าใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
มีอยู่แล้วก็สิบ่เห็น ลุงเด่นมันมีทางแยกนะเข้าไปนู่นนะ
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้มันมืดเนาะ
มาทางนี้ล่ะ
แต่ที่รถชาวบ้าน
ไม่เห็นที่ตมเลย
อ๋อมันมีแต่ว่าต้นไม้มันหัก
ต้นไม้ยังเสียมันคือมันงามดักไป เวลามันได้แสงเรามันก็จังเสีย มาเอา
ยาย
มากเลย
สุดยอดเลยบรรยากาศดีมาก
ค่ะ
คุ้มค่ากับการเดินทาง
คุ้มค่าผู้ใดอยากมาเที่ยวภูชี้ดาวนี่สามารถ
สุดยอดนะยายเนาะ
ค่ะเลย
สุดยอดครับ
แต่ว่าเวลาเดินขึ้นก็เหนื่อยน้อย
ก็มีความสุขดีเรามาถึงแคมป์แล้วครับพี่น้องโอ้เขากินกาแฟ drip กันพี่น้องเนี่ย สาวๆกำลัง drip กาแฟครับบรรยากาศดี โอ้โห drip ขนาดนั้นนี่เรากินแล้ว โอ้สุดยอดครับสุดยอดพี่น้อง สบายแล้วอ่ะ น้องฝ้ายก็จะ
สามแก้วแล้วเด้
ฮะ
ดริปสามแก้วแล้ว
ใครกินสามแก้วแล้ว
1 2 3เนาะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ drip กาแฟ
ญาติซอกเตะบ่ซอกบ่สามแก้วลองกินติดๆกันก็ลองเบิ่งซะแล้ว
แมนบ่แมนสามแก้วนี่แบ่งกัน
บ่กันนึกว่าคนเดียว
บรรยากาศตอนเช้าๆครับหลังจากลงจากนี่มาสบายไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปเห็นรอบหน้าก่อน คงอยากอีกนานอยู่นะ
ไปแล้วก็ได้ไปคนเดียวไป
รอดูในคลิปออกรายการถ้าไม่ได้เห็นน่ะ
ไฟก็เห็นแล้วค่ะนี่ไฟก็ไปกองดากมากกันแหละ
ที่ไหนที่ไหน
พาเธอไปตามหาโทรศัพท์ไง
อ๋อ มันไม่ยังไม่ถึงนะ
ว่าอันวันนี้ได้ขี่รถไฟยังได้ย่างตัว
<laughs> เป็นยังไงปะคุณ morning โอ้
สวัสดี สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้า
เดี๋ยว ก็คงจะกินข้าวเดี๋ยวทำอะไรกินดีเนาะพี่น้องมีเนื้อมีอะไรหลายอย่างกันนะครับก็ทำกับข้าวกับปลากินกันเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนกลางวันที่นี่สวยยังไงเดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับ โอเคครับค่าใช้จ่ายคนเนาะเต็นท์ละ200 บาทนะ ตอนเช้าๆวันนี้ประมาณ 7-8 โมงครับก็อากาศดีพอสมควร เดี๋ยวให้ดูวิวตอนเช้าหน่อย ไม่มีหมอก แต่หมอกอยู่ฝั่งประเทศสปป.ลาวฝั่งนู้นครับ อ๋อนู่นน่ะภูชีดาวก็อยู่ตรงนู้นไง ไหนเดี๋ยวจะชี้ดูที่ผมไปอยู่ตรงจุดไหนนู่น นะครับน่ะ นู่นน่ะภูชีดาวนะครับน่าจะตรงนู้นนะเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู น่าจะตรงนู้นนะครับเนี่ยพี่น้อง ใช่มันเปล่าเนาะนั่นนะครับน่าจะตรงนั้นนะครับภูชีดาว นะครับหรือว่าอาจจะอ้อมขึ้นไปทางนี้หน่อยหนึ่งนะครับ คือปลายสุดของดอยนั้นแล้วก็ลงจากดอยนี่ก็คือประเทศสปป.ลาวเลยนะครับวิวสวยครับ
เป็นไดเมื่อยบ่
โอเคสนุกมากก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวกับปลาตอนเช้าหน่อยแล้วก็ คงจะยังไม่กลับเลยคงจะวนๆแต่ว่าไปหาที่มันทำเลสวยๆวิวสวยๆนะครับนั่ง
ค่ะ
ตอนเช้านี้อาจจะทำว่าจะทำข้าวต้มวัว
อ๋อข้าวต้มวัว
เคยกินไหม ข้าวต้มวัวเดี๋ยวก็ไปดูในช่องลุงเด่นแล้วกันนะครับข้าวต้มวัวเป็นแบบไหน
ถ้าพากันลงมาหน้าใสองตองแตงว่ากันไปออกกำลังกายเนาะ
โอ้แบบสดชื่นดีนี่ฟิตเลย แต่อย่าเหลียวไปทางซ้ายมือขวามือนะครับเพราะว่าเห็นขวดอะไรๆแถวๆนี้ไม่ได้ไม่ค่อยสบายใจ ยิงดา เดินขึ้น ภูชีดาวไปใส่แมส เหม็นขี้หาใครวะ เหม็นมาก
ผู้ใดว่ายิงด่าบ่ว่า
ลุงเด่นนี่แหละ
อ๋อ
ทำไมมันเหม็น
แล้วเราหอบกัน เหม็นขี้หาเหม็นขี้หาใครไม่รู้
หูบอขี้หาคืออย่าง ผลของการเมื่อคืนนอนดึกเนาะ
โอ้นอนพัก
ก็เลยรู้ตัวเอ้ากูใส่แมสนี่หว่าเอาก็เลยถอดแมสออกก็ดีขึ้นหน่อย <laughs> ก็
ปองคุณมานั่งกับพ่อหน่อย
เดี๋ยวก็จะ ยังไม่กลับอย่าพายายไปดูน้ำโขงต่อ
เร็วๆ
ลงไปทางน้ำโขงครับไปทาง เวียงแก่น
โอ้ยเป็นอย่างละน้ำคันว่าน้ำน่ะตาใหญ่ตาพื้อ เอาไปปล่อยน้ำโขงมาดีบ่
ครับเดี๋ยวก็เราเดี๋ยวเรายังไม่ได้เก็บเต็นท์เดี๋ยวทำกับข้าวกินข้าวกินปลากันก่อนเนาะ
นั่นหนีอีกคืนนึงเด็กก็ได้เด้ เพราะว่ามื้อคืนว่าได้นอนอยู่กำลังหัวลงหมอน อ้าวตี 5:30แล้วนะพะน้องว่า
ยายยังตื่นตี 4นั่น ยายตื่นตี 4กว่าปวดฉี่ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ ห้องน้ำก็อยู่ไกลๆนี่
ปวดเหี่ยแต่ตี 4พุ่นนะนอน
ตั้งแต่ตี 4แล้ว อ่ะ
ว่าอยากเตือนเนาะ
โอ้เดี๋ยวผัดนี่ด้วยเดี๋ยวตอนเช้านี่ทำข้าวต้มแล้วผัดอันนี้ผัดนี่ใส่เนื้อ โอ้หวานนะเนี่ย
ใช่
นี่เดี๋ยวจะ ทำ
เขาเก็บใหม่ๆเลยเมื่อวานนี้
เก็บใหม่ๆอันนี้เดี๋ยวจะ ผัดต้นหอมใส่เนื้อแล้วก็ทำข้าวต้มเนื้อวัวข้าวต้มวัวหน่อยก็น่าจะอร่อยดีนะครับก็รอติดตามแล้วกันพี่น้องอ่ะพักก่อนแป๊บนึง
ค่ะ เพิ่นเบิ่งสาวดานะพุ่นนะนี่นุ่งนี่
ครับ ผัดอันนี้อร่อยแน่นอนผัดใส่เนื้อ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูในช่องลุงเด่นเนาะ
เดี๋ยวไปเตรียม จ้า จ้าจ้าจ้า ไปนะครับพี่น้อง
จ้า
แซ่บ
ปิดคลิปเลยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเก็บ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเก็บของก่อน
โอเคค่ะ
โอเคครับ
คุณ สวัสดีครับดีๆหน่อยลูกสวัสดีครับ
เขาชวนไปเที่ยวไม่ไปดูภูชี้ดาว ไม่ใช่สายนักเดินทางเลย
พระเจ้าคุ้มครองแล้ว
ว่าเจ้าคุ้มครอง
อะไรนะ
พระเจ้าคุ้มครอง
เป็นแปลว่าอะไร คุ้มครอง
เดี๋ยวโดนปิง
อ๋อ ยายทันโดน ยิงดาก็กับยายทันโดน
โดนทาก
ทากเกาะ
เกาะ
เขาเอ่ย
อุ้ยเขาเป็นยานั่นน่ะดูสารคดีจีนไม่เห็นเหรอเขาเอาไปรักษาอะไรไม่รู้น่ะคนเป็นโรคอะไรเขาเอานี่ไปดูดแผลให้แผลมันแห้ง
ว่ามันเลือดขังเลือดยังเขาจะไป
แต่เป็นเลือดข้างเป็นอะไรไหมเขาเอาปลิงเนี่ยไปดูดเชื้อโรคออก
เอานั่นมานะ เอาผ้าที่นอนมาแม่
โอเคน้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวทำเมนูกินกันดีกว่าจะได้แซ่บๆครับ
โอเคค่ะ
เอามาเมดแม่
พี่น้องมาดูกับข้าวกับปลาหน่อย นี่ให้ดูนิดหน่อยขั้นตอนในการทำผัดอะไรไม่รู้ก็ไปดูแล้วกันช่องลุงเด่นนั่นแหละ เป็นยังไงแซ่บบ่ยาย กินข้าวเดี๋ยวก็เก็บเต็นท์กันก็ เดี๋ยว มีหมายเด็ดอีกละ เพิ่ง search มาเพิ่งเจอ มาที่อำเภอเทิงมาที่อำเภอโซนเนี้ยต้องกินอะไรเดี๋ยวพาไปดูครับแต่ไม่ได้พาไปร้านอาหารนะเราจะไปทำกันเองนะ
ตามวิธีของลุงเด่นเนาะ
แซ่บๆครับ ครับ
ติดใจผัก อร่อย
เมนูเช้าครับก่อนกลับบ้าน สดเลย นี่สุดใจทัน หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเพื่อนๆแต่ละคนก็ น่าจะอิ่มมากฝีมือการทำกับข้าว นี่ เรียบร้อยกันหมดแล้ว ให้ยายได้ช่วยเก็บของกันครับก็เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของก็จะเดินทางกันต่อนะครับตอน มีภารกิจกันต่อละมี plan กันแล้วครับ จะพาไปกินของเด็ดๆแต่ว่าเราจะไปทำเองเหมือนเดิมนะครับก็ บรรยากาศตอนนี้ประมาณกี่โมงกันเนี่ย 11:25 น.ครับบรรยากาศดีๆ ก็ตื่นกันตั้งแต่6 โมงกว่าแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวก็ช่วยกันขนของขึ้นรถก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับพี่น้อง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็รอติดตามแล้วกันนะครับจะได้ช่วยยายทานเก็บของแป๊บหนึ่งครับ ร่องรอยความเสียหาย มีอะไรไม่รู้อยู่ใต้เนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า มีคนอยู่เหรอ <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นนะมาตากแดดทำไมออกมา
แม่จะอยู่ในนี้
อะไร
ถ่ายคลิปเหรอ
ไปแล้วนะ นี่วิวสวยดูข้างหลัง
ยังไม่ได้เก็บของเลย
ฮะ ก็ไปก็ช่วยกันเก็บของไป เป็นยังไง ดู นี่ครับ วิวสวย ใหญ่อุ่นข้างล่างนี่ก็มีฟังเสียงน้ำตกตลอดคืนนะครับเนี่ยมันเป็นร่องน้ำนะครับ เสียงดังมากเสียงเหมือนน้ำตกเลย สวยๆครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าทำอะไรอย่างนั้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขึ้นดอยก็ไม่ได้ขึ้น ง่วงนอนอีก เจอสัตว์ป่า สัตว์ป่าทำร้าย สัตว์ป่าทำร้ายผู้หญิง
เมื่อคืนนั่น เมื่อคืนอดีก็มันไปหน่อย กระชากลากถูก ต่อสู้
โอเค โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
เพื่อนๆเอาขนมให้เพื่อนแม่ไปกินนะ ให้เปิดมา
ไม่งั้น
มันก็ตัวจัง เอาขนมให้แม่กินด้วยนะอยากกิน